อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับวันนี้ตื่นแล้วมาประชุมเช้าที่นี่นะคือจริงๆกูตื่นตั้งแต่ประมาณ9 โมงมั้ง9 โมงกว่าก็คือส่งก่อนส่งเพลินไปทำงานก่อนส่งเพลินเสร็จกูก็เก็บของนะมาที่นี่แล้วก็นั่งประชุมยาวเลยตอนแรกกะว่าไปแวะ LC ก่อนดีไหมแต่ว่า ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนแบบไม่ทันนะก็เลยเข้ามานี่ก่อนนั่งประชุมยาวจนเนี่ยเพิ่งเสร็จนะก็เลยมาเจอกันวันนี้แล้วหลังประชุมเว้ยอยู่ๆก็แบบ feed new feed ของ YouTube อะแม่งมีเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาก็คือความหมายของการมีลมหายใจที่เล็กเกซี่คาเฟ่แล้วกูก็แบบจริงๆมัน feed มาสักพักเลยเว้ยแต่ไม่ได้ดูแล้วก็แบบเห็นไวรัลว่าแบบพี่เล็กเล่นเองนะพอดูแล้วแม่งกูดิ่งเลยคือกูทำใจอยู่สักพักเลยนะกว่ากูจะแบบเอาใจขึ้นมาแล้วก็มาคุยกับมึงได้เนี่ยคือแม่งแบบโหซึม แม่งซึมเลยคือมันเป็นปมแบบเล็กๆน้อยๆที่มันแบบใหญ่ใหญ่มากนะแล้วพี่เล็กเล่นดีอันนี้รีวิวแบบไม่ spoil ก็ไปดูกันนะ5 นาทีเท่านั้นโอ้โหดีแล้วเพลงคือมันแบบเพลงส่ง MV MV ส่งเพลงส่งตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามกันไปกันมาโอ้โหเจ๋งแฟบนะเจ๋งแฟบยอดเยี่ยมคือมันแบบนี่ไม่รู้ว่าพูดอะไรวะคือแบบโอ้โหคือกูเกือบได้น้ำตากูแล้วแต่ว่ากูดิ่งไปแล้วเมื่อกี้แบบ <sighs> ดิ่งไปวืบนึงแหละวืบใหญ่ๆเลยแต่ว่าโชคดีนะลงไปนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วมันแบบหิวใจแล้วก็วืบขึ้นมาเหมือนแบบหลายคนก็อินว่าแบบอินเป็นเหมือนกูกูก็รู้สึกดีขึ้นมาอย่าลืมไปติดตามกันลองฟังกันดูเพลงของพี่เล็กเกซี่คาเฟ่ไม่รู้เด็กยุคนี้เขาฟังกันปะวะคือยุคกูเนี่ยกูชอบมากเลยนะคือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยตอนที่อยู่มหาลัยกูเขียนเพลงแล้วแบบไอ้เชี่ยมาก็บอกว่าปาล์มอันเนี้ยเพลงเนี้ยไม่ดีเพราะว่าเหมือนพี่เล็กเกซี่คาเฟ่เกินไปกูเขียนผิดกูเสพเยอะขนาดนั้นนะเสพเยอะแบบเขียนเป็นจนเขียนเหมือนกันนะกูว่าแบบงั้นไม่เอาเพลงนั้นก็โละก็มันก็จะไม่ถูกเก็บมาไว้อยู่ใน1627หรอกแต่ว่ามันก็มีเขียนไว้นะมีแบบทำ demo ไว้แต่มันแบบ <laughs> นั่นแหละกูชอบมากเลยแบบสิ่งเหล่านี้ฝืนภาพชินตาอย่างงี้ภายใต้ท้องฟ้าสีดำจริงๆมันมีอีกเพลงหนึ่งที่กูนึกชื่อได้เว้ยนึกขึ้นได้แต่ว่ากูนึกชื่อไม่ออกกูอยากแชร์ให้มึงฟังมากเพลงนั้นสำหรับของกูนะกับพี่เล็กนะมันแบบดีอ๋อประโยคบอกเล่าโอ้โหแม่งแบบโอ้โหแต่ว่ากูไม่เคยดูหนังนะ <laughs> คือมันเป็นเพลงประกอบหนังแต่แบบฟังแต่เพลงมันก็แบบอินชอบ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 นั่นแหละครับก็เดี๋ยวยังไงเริ่มต้นวันกันไปเดี๋ยวไปหากาแฟกินแล้วอาจจะกินข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายกลับมาทำงานหรือว่าไม่ก็ไปแวะชาร์จรถอะไรแถวเนี้ยก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ วาร์ปมาเจอกันอีกทีกันตอนค่ำเลยนะ แล้วก็ระหว่างนั้นก็คือกูออกไปกินกาแฟร้าน LOC นะ วันนี้เอาแก้วไปด้วย แล้วก็กินอเมริกาโน่ honey นะ ยาวๆ ชิวๆ แล้วก็ พอกินเสร็จกลับมาก็แวะร้านป้าเลยเพราะรู้สึกว่า เอ๊ะมันหิวแล้วนะ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะกินป้าก่อนแล้วค่อยไป LOC แต่ว่าไปมาก็คือได้ไป LOC ก่อน เพราะว่าคิดว่าตอนเที่ยงอ่ะคนจะเยอะ ที่ไหนได้กลับมาร้านป้า ป้าบอกว่าตอนเที่ยงไม่มีคนเลยเนี่ย คนเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย <laughs> กูก็แบบอุตส่าห์เลี่ยง แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ก็กินผัดมาม่าไปเรียบร้อย แล้วขึ้นมานั่งทำงาน วันนี้ทำงานแบบแค่ mock Data แล้วก็แบบ mock UI อ่ะมันแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเสร็จ พอแป๊บเดียวเสร็จกูก็รู้สึกว่ากูมีดำริขึ้นมาเว้ยว่ากูอยากจะทำ back end API ที่ก่อนหน้านี้ทำ front end ของ Flutter ไปเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ด้าน back end เนี่ยเรายังไม่ได้ฝึกเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอา stack ที่กูเคยเล่าอ่ะเอา stack ของ back end ทั้งหมดที่เป็นแบบ Laravel Fast API ใช้ภาษาแตกต่าง Node JS อย่างเงี้ยใช้ภาษาที่มันแตกต่างกันทั้ง JavaScript Python หรือว่า PHP ที่เคยทำเมื่อนานมาแล้วอะไรเงี้ยเอามาขึ้นมาลองดูนะ แล้วก็รู้สึกว่าขึ้นมา build เป็นโปรเจกต์แบบเอาง่ายๆโปรเจกต์แบบ simple พื้นฐานของคนที่จะเขียน API นะ ก็คือ โปรเจกต์ Bookstore Bookstore เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ดีมาก เป็นแบบตอนที่กูเรียนอะแล้วก็เรียนเขียนโปรแกรมแบบแรกๆอะกูรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยใช้ได้ดีกับการทำงานกับฐานข้อมูลมากๆทำให้มึงแบบมีพื้นฐานเรื่องความเข้าใจการแบบ create data update data delete data อะไรเงี้ย หรือว่า get data read data ออกมา ทุกอย่างที่แบบปกติ API ควรทำได้อะในโปรเจกต์นี้จะมี แล้วมันสามารถต่อยอดยาวไปแบบยันแบบว่ามึงสามารถแบบ ยังไงอะใช้ payment method ไหมอะไรเงี้ยในการ authorize หรือว่ายาวไปถึงแบบการทำ authorize แบบใหญ่ๆ หรือว่าใช้ cloud server หรือว่าวันนี้มีคุยกับม้าแบบ serverless อันนี้น่าสนใจมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ให้ม้าเล่าแล้วกัน เดี๋ยวรอ วันไหนที่เจอแล้วสมมุติว่ามีโฟกันก็เดี๋ยวให้พี่ม้าเขาสอนนะ พี่ม้าช่ำชอง หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าวันนี้มันเล่าให้ฟังก็แบบเอ้ยน่าสนใจว่ะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็จะฝึก stack นี้ก่อน วันนี้เริ่มจาก Fast API ที่ใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว กว่าจะแบบตั้งโปรเจกต์บนเครื่องกูตัวเองได้อะแม่งแบบไอ้เหี้ยปกติทำงานใน Windows ไง พอย้ายมาใน Mac แม่งแบบเออเอออะคือแบบ API ไม่ค่อยได้เขียนใน Mac เว้ย ปกติเขียน Flutter ใน Mac แล้วแบบพอมาเขียน API แม่งแบบ เอ้ยยังไงวะเนี่ย อันนี้ใช้อะไรดีวะเนี่ย ปกติแบบใช้อีก tool อีกตัวหนึ่งตอนที่เขียนอะไรเงี้ยโอ้แม่งเออมากเลย แต่ว่าก็คร่าวๆก็ได้แล้ว เราก็รู้สึกว่าดีนะดีนะ เริ่ม authent ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อ database ยังไม่ได้ต่อเหี้ยอะไรเลย แต่จริงๆคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว ถ้าแบบแค่ simple นะ แค่ CRUD create read update delete อะไรเงี้ย เออคร่าวๆก็น่าจะแป๊บเดียวเสร็จ แล้วก็จริงๆ อันนี้รวม authent ไปแล้วใช้ JWT ก็คือ JSON Web กูพูดอะไรก็ไม่รู้ กูว่ามันเป็นภาษาที่พวกมึงน่าจะไม่เข้าใจแน่เลยว่ากูขอโทษ <laughs> แต่ว่ากูโฟหนักมากเลย เอาจบเรื่องนั้นไปก็ประมาณนั้นละกันเอาไว้เท่านั้นเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวกันอีกเป็นว่าวันนี้ก็ทำประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้จะกลับไปนอนห้องเพลินเหมือนเดิมแล้วก็แม่งกลายเป็นแบบลูปเหมือนเมื่อวานเลยมึงกูมาเปิดคลิปตอนเช้าใช่ไหมไปกินข้าวนั่งทำงานหรือว่าไม่รู้กูออกไปขับรถนะเมื่อวานแล้วก็ยาวแล้วก็ว้าไปเจอพวกมึงอีกทีนึงแล้วกูก็โฟยาวเลย แล้วก็ตอนเนี้ยเมื่อกี้เพิ่งไปอาบน้ำมานี่หัวเปียกเลยวันนี้ซักผมทุย สระผมนะวันนี้สระผมด้วยแล้วก็เมื่อกี้กูก็คิดได้เว้ยว่าอยู่ๆกูก็ไม่อยากทำอาชีพนี้แล้วกูน่าจะเคยบอกมึงไปแล้วหรือเปล่าอยู่ๆกูก็มีความคิดที่ว่ากูไม่อยากเขียนโปรแกรมแล้วว่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่ากูทำไม่ได้เก็ตไหมมันจะมีเส้นหนึ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบที่เราจะต้องจัดการคือนอกจากตัวกูเองที่ต้องรับผิดชอบตัวกูเองแล้วกูก็ต้องรับผิดชอบที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องหาเงินดูแลกันก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นไออาชีพเนี้ยก็ยังต้องทำอยู่มันเท่ากับว่ายังทำได้อยู่แต่ว่าอยู่ๆกูก็มีความคิดขึ้นมานี่จากการฝึกฝนมันเยอะๆนะกลายเป็นว่าเหมือนกูอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นกับมันเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วที่แบบเพิ่งเข้าเรียนแล้วก็แบบหัดเขียนโปรแกรมอ่ะแล้วปัญหาที่เจอแบบใหญ่ๆนะมันยังเป็นปัญหาเดิมเดียวกันกับตอนนู้นซึ่งมันน่าจะเป็นปัญหาของอาชีพนี้แล้วแหละปัญหาเรื่องคนเรื่องที่คุยกันไม่ได้ไม่ใช่ว่ากูรับมือกับมันไม่ได้นะ แต่กูไม่รู้สิเหมือนแบบมันยังอยู่ในจุดที่รับมือได้แต่ว่าไม่อยากรับมือแต่ว่าถ้าอยู่ในจุดที่กูแบบไม่อยากทำมันแล้วกูอาจจะลาออกจริงๆแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คิดอยู่แล้วก็รู้สึกว่ากู describe ตัวเองเหมือนแบบอธิบายตัวเองเยอะเกินไป ช่วงเนี้ยด้วยความที่มันทบทวนด้วยแหละมั้งช่วงเป็นช่วงของการทบทวนกูรู้สึกว่ากูกำลังแบบแบ่งหมวดตัวเองว่าตัวเองทำนู่นทำนี่ได้แต่ว่ายังไม่รู้สึกถึงแก่นอะไรที่ ในชีวิตกูมีสักเท่าไหร่แต่ว่าคือความฝันมีแต่กูไม่รู้ว่ากูมีเพราะว่ากู describe ตาม ที่ทุกคนเขาอยากมีกันหรือเปล่าเก็ตปะ คือมันเป็นความฝันกูจริงๆแหละแต่ กูกำลังวิ่งตามฝันที่คำว่าฝันอะแบบที่คนอื่นเขาทำปะกูแบบกูรู้สึกว่าเรื่องนี้กูแบบตกตะกอนหนักมาก <laughs> คือแบบหนังสือนี้แม่งกูไม่รู้นะกูไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามันทำให้กูเป็นบ้าหรือว่ามันทำให้กูแบบคิดกับชีวิตมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ สิ่งหนึ่งที่แบบโชคดีมากเลยในปีนี้ที่กูเจอนะก็คือความสุข2อย่างก็คืออย่างแรกก็คือความสุขเวลาที่ขับรถไปไกลๆอ่ะแล้วก็แบบเจอนู่นเจอนี่แล้วรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยแม่งแบบ happy อ่ะมันเป็นความสุขที่กูเพิ่งค้นพบเลยว่ากูมีความสุขกับแบบนี้เว้ยคือแบบถ้าขับรถแล้วทำงานขับรถแก๊ปโบอะไรเงี้ยมันรู้สึกเหนื่อยแต่ถ้าขับรถไปที่ใหม่ๆแล้วแบบอู้เห็นนู่นนี่เห็นเมืองใหม่เห็นแบบที่ใหม่กูโคตรมีความสุขเลยกับอีกอันหนึ่งก็คือความสุขที่แบบได้นั่งริมระเบียงตัวเองคืออันเนี้ยเคยค้นพบมาแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้มานั่งนานไงช่วงนี้มันก่อนหน้านี้มันร้อนแล้วก็ฝุ่นด้วยช่วงนี้มันก็ฝนตกแล้วอากาศดีหน่อยก็ได้ชิวๆนะประมาณนี้ วันนี้จะตัดคลิปที่นี่หรือว่าจะกลับไปตัดห้องเพลินดีวะถ้าตัดที่นี่อ่ะฉันก็จะปิดคลิปไปเลยแต่ว่าถ้าตัดห้องเพลินก็คงต้องไปเหนื่อยตัดกันตรงนู้น เอาไงดีจริงๆตัดที่นี่ไปเลยก็จบๆก็ได้นะ ยังไงก็วันนี้พอเท่านี้แล้วกันก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้า loop ชีวิตไม่เป็นอย่างนี้หรือว่าเปลี่ยนไปก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยพรุ่งนี้เพลินหยุดรอดูเลยสนุก <laughs> บ๊ายบาย